พรรณบุรีเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นเลยครับชุดสีขาวบุกจากขวาไปซ้าย มาถึงสาดยาวขึ้นหน้าเลยครับโอ้โหที่ออกซ้ายมาเดียวสั้นเอลสั้น ดึงไปสุดเส้นแล้วยกมาโถมมาโคกเรียวโอ้ยดูรุนแล้วเรียบร้อยเลยครับหนึ่งศูนย์ครับดูรุนสีญาณเกม
โอ้โหมาจังหวะนี้
เกียรติศักดิ์เอาบอลลงแล้วปาดเรียดมาคาร์ลอสเดโต้ สองศูนย์ เลยครับโอ้โหลูกนี้ คือเกียรติศักดิ์เหมือนตั้งใจจะปาดข้ามไปถึงเอลสันนะครับแต่เนโต้จับแล้วเก็บได้ก่อนเลยอะไรครับแล้วลุยขึ้นมาได้ตัวอ้าวแล้วทิ้งตัวผู้ตัดสินชี้จุดโทษครับโอ้โหณัฐวุฒิ มาเจอตัดได้แล้วคือพยายาม ฟาลิเกนซัดลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหยิงคมมากครับเอาแล้วครับไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองครับสุพรรณบุรี
อือหือลูกนี้สำคัญเลยครับห้านาที
ตัดได้ยกมาพิทักษ์พิทักษ์คืนมาแล้วเน้นเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสองสองครับ เหลือเชื่อครับสุพรรณ
โอ้โหแล้วเป็นจังหวะยิงเข้าไปของปนวัฒน์ครับตัวสำรองที่เพิ่งลงมาเมื่อสักครู่ครับ
แล้วผู้ตัดสินก็เป่า จบเกมเลยครับเชียงใหม่แต่เสมอสุพรรณบุรี เอฟซี ไปสองต่อสองครับ